มีคนถามมาว่าฉีดฟิลเลอร์จุดไหนที่ฉีดแล้วสวยเลยออกงานได้เลยนะคะสำหรับในประสบการณ์หมอนะ หมอคิดว่าเป็นฟิลเลอร์ จมูกแล้วก็ฟิลเลอร์ปาก เนาะเพราะว่าเป็นบริเวณที่ 1 ใช้จำนวนซีซีของฟิลเลอร์นิดเดียวเนาะประมาณจุดละ1ซีซีก็น่าจะโอเคแล้ว อย่างจมูกก็ซีซีหนึ่งก็แบบโอ้โหโด่งเด้งแล้วนะคะ ส่วนปากก็เหมือนกันประมาณซีซีหนึ่งก็เปลี่ยนแล้ว ทีนี้ทำไม 2 จุดนี้ฉีดแล้วถึงดูแบบดูเปลี่ยนดูว้าวดูสวย เพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ตรงกึ่งกลางของหน้าเนาะอะไรที่อยู่กลางหน้าเนี่ย พอมันเปลี่ยนไปมันจะทำให้หน้าเปลี่ยนเยอะ รวมถึงมันทำให้ความสนใจเนี่ยมุ่งอยู่ตรงกลางน่ะ แล้วมันทำให้หน้าดูแคบทั้งที่ไม่ได้ยุ่งกับอย่างอื่นเลยนะ แค่ทำตรงกลางให้มันแบบทำหน้าผากให้โหนกทำจมูกให้โด่งทำปากให้แบบจุบุทำคางให้พุ่งอย่างเงี้ยหน้าเล็กเองเลยแปลกมากเหมือนเวลาเราดูพวกแบบภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ยสังเกตไหมว่าภาพลวงตาที่มันเป็นลายขวางลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูเหมือนว่าอีกวงกลมอันนี้ใหญ่กว่าวงกลมอีกอันนึงทั้งที่มันเท่ากันอย่างเงี้ยการฉีดฟิลเลอร์ก็เหมือนอย่างนั้นเลย เป็นการเล่นแสงเงาแล้วหลอกตาทำให้คนแปลความเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเล็กทั้งที่จริงหน้าเท่าเดิมเลยนะคะเพราะนั้นถ้าใครอยากจะแบบสวยแบบว้าวๆในจำนวนซีซีที่ไม่เยอะมาก ก็ขอแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์ไม่จมูกก็ปากหรือไม่ก็คางก็ได้นะคะ แต่ว่าจมูกจะต้องไม่มีซิลิโคนนะ ต้องเป็นจมูกที่ยัง virgin นะ สามารถที่จะใส่ฟิลเลอร์แล้วสวยค่ะ